สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Gears 5 นะครับ เอาละเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไป หาห้องแลบชีวพันธุกรรมนะ โอเค เดี๋ยวทางไหนวะ เฮ้ย
Jack, pulse.
โอเค เดี๋ยวให้ pause กดใช้ pause ดูก่อน
Shit. Another cog seal. They're definitely hiding something.
Well, this building is in rough shape.
โอเค ตรงนี้มันมีประตูกั้นไว้อยู่นะ
Might be a way around.
เข้าไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราหาทางอื่นแล้วกัน โอเค มีประตู2บานนะ เดี๋ยวไปด้านซ้ายก่อน
Bathroom. Check the other one.
โอ้ห้องน้ำนะเนี่ย โอ้มีกระสุนเต็มเลย เก็บ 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 โอเค เต็มหมดแล้ว ไปอีกทางหนึ่ง โอเค เจอรูนะ
Del, got a way through here.
ไป เดี๋ยวเราเดินผ่านทางด้านนี้ไปนะ
You hear that?
Yep. We're not alone in here.
เหมือนได้ยินเสียงพวกสวาม นะเนี่ย
Don't worry. It'll be fine. Ish. Probably.
ซึ่ง โอ้โห น่าจะมากันเยอะแน่ๆเลย โอเค เดี๋ยวให้ เนี่ยใช้ pulse ดู มีอะไรเปล่า มีกระสุน มีปืน overkill นะ แล้วก็
Marcus, found your hallway and your circular door.
เคส
Looks like somebody blew it up.
เจอ โถงแล้วก็ประตูกลมแล้วนะ
Right.
เลยถามมาคัสว่าจะไปยังไงต่อ
Forgot about that.
มาคัสเขา บอกมาว่าให้หาทางเข้าอีก
So what now?
Okay,
ทางหนึ่งนะ
look for another way in.
ในห้องแลบเนี่ยก็จะ
Lab's filled with stasis tanks.
เต็มไปด้วยถัง stasis
That's how you'll know you found it.
นั่นจะทำให้รู้ว่าพ บมันแล้วนะ
Stasis tanks. Got it.
คือไอ้รอยระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากมาคัสทำมันนะ ซึ่งน่าจะเป็นภารกิจในอดีตนะ ค่อนข้างนานอยู่พอสมควร นานมากเลยแหละ ไปกันต่อดีกว่า
All right, you heard Marcus. We find another way in. Wait. What?
ตัวอะไรอ่ะ
Oh no.
โอ้ย
We might have a problem.
โอ้เวแล้วโอ้โหเวแล้ว
Yeah, we definitely have a problem.
วอร์เดนมาแล้ว
Jack, shock trap!
มาหมวกหลุดหมวกหลุด ฮ่าฮ่าฮ่า
Jack, shock trap!
อุ้ยโอ้โหโอ้โห
Jack.
โอ้ยเอ้ย นี่แน่ตายไปเลย
It's down!
<laughs> อุ้ย
What's a goddamn warden doing here?
A warden means the swarm's looking to turn this place into a hive.
ไอ การที่มี Warden อยู่ที่นี่แปลว่าพวก Swarm มัน เปลี่ยนที่นี่ให้เป็นรังนะ
Let's just find what we're looking for and get out of
ไปกันต่อดีกว่า โอเคไปทางด้านไหนอะไป อ่ะด้านนี้ดูด้านนี้ก่อนแล้วกัน
Shit.
โอ้โห
More of them.
รังดักแด้เต็มไปหมดเลย โอ้โห โอ้โห
Let's see where this leads.
โอเคดูข้างใต้ซิว่าจะเจออะไรมั่งนะ
It leads absolutely nowhere. Jack, can you get that open?
เหมือนมีตู้เซฟอยู่ข้างในนี้นะ เดี๋ยวให้แจ็คแกะดู โอ้โห มี component นะ3อัน โอเค เดี๋ยวค่อยไปอัพทีหลังแล้วกัน ไปเราไปกันก่อน อย่าไปยุ่งมันนะ เดี๋ยว โอ้โห มันเรียกพวกมารุมกระทืบอีก <laughs> ไป
Come on, let's get back into the main building.
เฮ้ย ไอเด็กหัวจูมา
Shit! Del! Juvies!
Let's take him out!
วางช็อคแท็บ
They're down. Come on. Let's find our way back in.
โอเค เคลียร์หมดแล้ว ไป เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน <coughs> โอเค ไป เข้าทางด้านนี้นะ
Found something. Help me lift it.
ช่วยหน่อยเดล นั่นแหละ เปิดประตู
Squeak through, buddy. You too.
Okay, those are definitely not stasis tanks. But what the hell are they?
พอเข้าไปข้าง ในเนี่ยก็พบกับถังแปลกๆนะ
They're good, I can tell you that.
<coughs> ที่ไม่ใช่ถัง stasis นะครับ แต่มันคือถังเก็บขี้นี่วะ โอ้โห เหลืองเลย <laughs> อี
Never seen gas like this before.
ถังเก็บ ขี้ เหม็นน่ะ เหม็นขี้ โอ้โห ปล่อยสารเหลืองมาด้วย <laughs> โอเค กดเอามากด stim นะ
Reject. Let's take it out. Quietly.
โอ้ย พวกหุ่นยนต์ ไอ้หุ่นดีบีนี่ว่ะ โอเค ถอด
Switch off.
ไอ้
Nice. Now keep doing that, please.
ถอดแกนกลางด้านหลังนะ ให้มันหยุดการทำงานนั่นเอง
How many DBs did Jin station here anyway?
โอเค เดี๋ยวเช็คก่อน
Pulse.
เช็คก่อน เช็คก่อน อ้าย ถอดออก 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 อุ้ย โอ้โห ตรงนี้ถอดได้ป่าวะ ถอด ถอด ถอด
So much for the silent treatment. Jack, shock trap!
เอ้ย เอ้ย ปล่อย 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 shock trap shock trap
Jack, pulse.
โอเค ไตช็อตมันต้องใช้แล้ว <laughs> เพราะว่ามันใส่ปาระเบิดเลยแล้วกัน รำคาญแล้ว
Frag out!
เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยว ขวางทำไมอะ เดี๋ยว
Help me up!
Check your aim!
Took him out.
โอ้ย โอ้ย มา มา มา
Pulse! One less.
Jack, pulse.
โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ เดี๋ยวเคลียร์ด้านนี้ก่อน ถอนออกมา นี่แน่บึ้มไปเลย อ๋อ เราสามารถยิงถังแก๊สได้ด้วยนะ ตรงนี้มีอะไรเปล่าวะ โอเค มีไตช็อต
Jack, pulse.
โอ้ย ตรงนี้มี หมา โอเค เคลียร์หมดแล้ว
Okay, we're clear. But watch it. More gas leaks down here.
Almost like someone wants to keep us out.
โอเค ไป เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะ
Hallway through this gas. Jack, pulse!
โอ้ย เดวแก โหยเดิน เอ้า โอ้ย เดินแบบ โอ้โห ไม่กลัวแก๊สเลย แก๊สตดนะเนี่ย โอเค ตรงนี้มีกระสุนนะ เก็บ
Okay, get the other side.
อ้าว เข้าไปข้างในกัน
Shit. More of those damn rejects.
Well, let's take them low and slow.
โอ้ย โอเค สำรวจ
Shit! Lock!
โอ้ย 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 พวกฝูงปิงนี่ว่ะ โอ้ย
Got another one! Jack, shut.
I don't know where the damn thing went! It dropped some leeches!
โอ้ย โอ้ย พวกฝูงปิงมาเต็มเลย เอ้ย โอ้ย ฝูงปิงมา
Thanks for the assist, Jack. You're dead!
โอ้ โอเค จบ <laughs> พวกฝูงปิง
Oh, shit. We got it.
You know, I'd really like to find this lab now.
Yeah. Yeah, let's do that.
โอ้ติด <laughs> อ่ะอีก ทีนึง
Del, help me push this open.
เดี๋ยวให้เดลช่วยด้วย เอ้ย อ๋อล่วงอีกแล้ว
That didn't feel great.
โอ้ย
Give us light.
โอเค เดี๋ยวแจ็คเปิดไฟหน่อย
Perfect timing, Marcus.
มาคัสเขาติดต่อ มานะว่าถึงไหนแล้วนะ
No lab or stasis tanks, but
เคสต่อไปว่าไม่เจอห้องแลบหรือถัง
we're in some kind of
stasis นะ
prison cell.
แต่อยู่ในคุกสักอย่าง
You're seeing stuff I never did.
มาคัสบอกว่าเธอได้เห็นสิ่งในสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็น ได้ยินมาว่าไอ้นายแซมสัน นักวิทยาสั่งการที่นั่น
He imprisoned and experimented on children?
เขาใช้เด็กที่ติดพิษ imulsion นะเพื่อทำการทดลองนะครับ
I warned you about what
ถ้าอยากรู้ก็ถามเขาได้ด้วยตัวเองนะ
Wait, what? How is he still alive?
เดลเขาสงสัยนะว่าเขายังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ
An AI construct. Lab.
มาคัสเขาก็ตอบไปนะว่าเขาทำให้ตัวเองอยู่ในรูปแบบ AI นั่นเองนะ โอเค ตรงนี้ไปไม่ได้ ติด
Hey, Marcus, did the COG know what this Niles guy was doing?
They shut him down.
เดลเขาก็ถามมาคัสว่าพวกคอกรู้เรื่องที่นายทำไหมนะ มาคัสเขาก็ตอบไปว่าพวกเขาสั่งปิดมัน แต่ของแบบนี้มันเป็นสาเหตุที่มาคัสไม่เคยเชื่อใจคอกนะ แม้แต่เมียที่ปกครองอยู่นั่นเอง โอเค เดี๋ยวดูซิว่ามันไปทางไหนวะ
Jack, get this open.
โอเค เดี๋ยวให้แจ็คเปิดตรงด้านนี้ก่อน ตรงนี้มีอะไร <laughs> ไม่มี ปะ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 อ๋อ
Jack.
ตรงนี้มี component ด้วยอ่ะ ให้แจ็คหยิบมา ได้มา3แต้ม
See what you can do, Jack.
โอเค เดี๋ยวให้ตรงนี้แจ็คเปิดนะ เจอ component อีก3แต้ม เอาละ เดี๋ยวไปทางไหนต่อ ไปทางด้านนี้ใช่ปะ
Jack, pulse.
โอเค ปะ โอ้ ตรงนี้มีอะไรไหม โอเค ไม่มี ไม่มี <coughs> ไปเดี๋ยวไปทางด้านนี้
Looks like Niles had a favorite test subject.
<coughs> โอเคข้างในนี้มันเหมือนเป็น <coughs> ห้องทดลองนะ
Observation room.
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสังเกตการณ์นั่นเอง
They were watching this
ไว้แอบดูตอนกินตับเด็กนะ <laughs> อ่ะเตะ นี่แน่ <laughs>
This is disgusting.
ถีบกล้องเลย
All of it.
Yeah. Those poor kids.
Marcus, who was this Niles?
เคสเขาก็ถามมาคัส
What exactly was he doing?
ว่าไนส์เป็นใครนะเขาทำอะไรกัน
Over my pay grade.
แน่
But it had something to do with
มาคัสเขาตอบว่าเกินความ สามารถฉันนะแต่ว่า
It had something to do with you.
มันทำบางสิ่งกับพวก Locust ซึ่งก็หมายความว่ามีบางสิ่งเกี่ยวกับเธอเช่นกัน แสดงว่ามันต้องมีความเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลย โอเคเดี๋ยวเราขึ้นบันไดทางด้านนี้นะ
Stasis tanks. Marcus, we found the lab.
เคสเจอห้องแลบ แล้ว นะ
But you're gonna want to avoid those tanks.
<coughs> มาคัสบอกมาว่าอย่าไปยุ่งกับพวกแทงนะ
Why? What's in them?
The early and angry fruits of Niles' labor.
พวกมันค่อน ข้างขี้โมโหนะครับ
They're called sires.
เป็นผลงานเป็นไอ พวกมันเนี่ยเป็น
Last time I saw them, they were a little
ผลงานแรกของไนส์นะ พวกมันถูกเรียกว่าไซ
moody.
Moody.
ส์นั่นเอง
Great.
Just find Niles. He should be close.
โอเคเดี๋ยวเราไปตามหาไนส์ต่อนะ ซึ่งน่าใกล้จะถึงแล้วแหละ มันเป็นสัตว์ทดลองของไนส์นะโอ้โห ตัวอะไรอะปิงเหรอ ไม่เอานะเจอปิงอีกแล้วเหรอไม่เอานะ โอ เคโ
You know, I'm beginning to think Niles wasn't a nice guy.
อ้ย ดูโอเคเริ่มรู้แล้วว่าไนส์นี้มันไม่ใช่คนดีแน่ๆโอ้แล้วดูมันทำกับพวกสัตว์ทดลองโอ้โห
Come on. I think I'm ready to meet this Niles creep.
โอเคเดี๋ยวไปดูทางด้านนี้กันก่อนโอ้ตรงนี้มีกระสุน ทางด้านไหนจ๊ะ
So, you got any idea what you're gonna ask this guy? You know, about your, connection thing?
Think I might ask about the whole imprisoned children thing first.
โอเคตรงนี้มี Hammer Burst ด้วย นะ
Okay, fair enough. And then?
And then, what does all this have to do with me?
โอเคป่ะไป ตรงไหนวะตรงด้านนี้อ่ะ เอาละ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ห้องเซิร์ฟเวอร์นะ เป็นห้องเซิร์ฟเวอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
All right, Marcus. We made it.
Look for a switch to activate his AI construct.
โอเค เคสมาถึงแล้วนะ มาคัสเขาบอกให้หาสวิตช์เพื่อเปิด AI ของเขานะ จากนั้นก็สวมหมวกโลหะไว้นั่นเอง
Marcus, that didn't work. What?
โอเค ตอนนี้ระบบของนายก็ถูกเปิดแล้วนะ
That's Niles, all right. Still batshit after all these years.
Jack, get over here and pull whatever files you can.
เดลเขาสั่งให้แจ็คดึงไฟล์ออกมานะ
Hey, is Jack gonna get some weird virus plugged into this thing?
Just hose him down when you're done.
Oh, shit.
เดลพบ ว่าไฟล์ส่วนใหญ่
Most of the files are corrupt, but
มันเสียหายนะ
several of them mention something called Kadar.
แต่หลาย คนก็พูดถึงบางสิ่งที่เรียกว่าเคด้านะ
That mean anything to you?
I'll have Baird take
มาคัสบอกว่าเดี๋ยวจะเอาให้แบทดูนะครับ
What was that?
<coughs> โอ้พวกฝูง ปิงมาแล้ว
Oh, shit! Come on, Jack!
<coughs> อุ้ย <coughs> พวกฝูงปิงมา
No!
Forget it! Come on!
โอเคต้องหนีก่อนแล้วแหละ
Marcus! This place is filling with gas!
Then get out of there!
โอเคตอนนี้ต้องหนีแล้วหนีก่อน โอเคหนี
We go up!
โอ้ยหนีโอ้ยแก๊สตด <laughs> หนี แก๊สตด
This is not good!
No, not that way.
โอ้ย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 แก๊สแก๊สแก๊ส
Take the stairs!
The place is filling up! Go, go, go!
อ๋อ โอ้ไปวิ่ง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 หนีก่อนหนี แก๊ส
Don't look back! Through here!
โอ้ยหลังจากที่ดมแก๊สตดไป3 นาทีนะ กลิ่นหอม รันจวนใจเหลือ
Tell me Jack got enough data off that weirdo.
เกิน โอเค เดี๋ยวหนีออกไปจากนิวโฮปนะ
We'll check back at the skiff. Come on, across this rooftop.
เว้ยโอ้แก๊สตด
Hey, we got incoming!
You sure about this whole rooftop plan?
Just get to the other side!
โอเคเก็บกระสุน เฮ้ย
Jack, shock trap!
ใช้ shock trap ไป
Shock trap!
Shit! Swarm!
อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยก่อนถอยก่อน
Pulse!
บึ้ม อ้าว บึ้มมาระเบิดแบบไมโคร เบ
We got him! We got him!
Then keep moving!
เอาไปทางไหนไปทางไหนอะ โอเคไปทางด้านนี้ โอเคออกไปจากนิวโฮปนะไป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 
Down this way!
บึ้ม โอ้ย โอเคมี snipe โอ้มี snipe อยู่แถวนี้ด้วย
Okay, through that building to the skiff!
Jack, shock trap!
เอาให้ ปล่อย shock trap ก่อน ไอเด็กหัวจูมานี่แน่เอาหุ่นพวกนี้ไปขายที่อะไหล่ยนต์เซียงกง
Gas or no gas, we gotta move!
Jack, fetch!
โอเคเอากระสุนมา เอาแหละไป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 กันต่อ เหม็นขี้ กลิ่นแก๊สตดเฮ้ย
<laughs> Come on! This way!
โอ้ยอ๋อ อุ้ยเอา โอเคออกไปจากที่นี่ได้สักที
I take back what I said earlier. New Hope? <laughs> Not pleasant.
Agreed. I think I've seen enough of this place for today. Or tomorrow.
ไปเดี๋ยวหลังจากนี้เรา ก็ไปที่สคริปกันนะ
Let's get back to the skiff and see if we have a solid lead.
Hey kids, you out of there?
Yeah.
เอาแหละ
Did Baird get anything out of that data?
Plenty. Right before the last of the scientists left
เคสถามมาคัสว่าแบดพบอะไรในไฟล์ไหมนะ
from a lab in
มาคัสเขาก็ตอบไปว่าไอ้ก่อนที่นักวิทย์คนสุดท้ายจะออกจากนิวโฮปเนี่ย ใครบางคนส่งข้อความไปหาพวกเขานะ จากห้องแลบในเทือกเขาเคดานะครับ
Well, that's good, right?
อดีตรู้จักกันในนามโลคัสเซ็นทรัลนั่นเอง ปัญหาคือไอ้ที่มาของข้อความเนี่ย ถูกสัญญาณรบกวนนะ
We tracked the message back to the source.
เดลบอกไปว่างั้นก็ตามรอยข้อความกลับ
Whatever
ไปที่แหล่ง ผ่านพวกหอคอยสื่อสารที่ส่งมานะ โอเค มาคัสเขาก็ตอบไปว่าถ้าหาหอคอยสักแห่งเจอเนี่ย ก็แกะรอยสัญญาณกลับไปได้นะครับ ไปเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปหาไอ้หอคอยกันนะ โอเค เก็บกระสุน ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นสคริปต์นะครับไป อ่ะโอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ